ก็ขอเจริญพร ท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่าน ตอนนี้ทุกท่านอยู่ในรายการเข้าพรรษาเข้าถึงธรรม รายการฟังธรรมะยามเช้า เวลา 6:30 น.ถึงเวลา 7 น.กับหัวข้อที่มีชื่อว่าบันได 38 ขั้นสู่ความสำเร็จ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 31 นะกรกฎาคมพุทธศักราช 2563 นะวันนี้ก็เป็นตอนที่ 22 ในหัวข้อที่มีชื่อว่า บันไดขั้นที่ 21 ไม่ประมาทในธรรม มาเริ่มกันเลยนะครับ ในการก่อสร้างอาคารจำเป็นต้องมีเสาเป็นหลักค้ำจุนอาคารไว้ฉันใด ในการสร้างความดีทุกชนิด ก็จำเป็นต้องมีความไม่ประมาท เป็นแกนหลักรองรับฉะนั้น หัวข้อวันนี้เราจะพูดถึงความไม่ประมาท นะทำไม การก่อสร้างเนี่ยนะจะต้องมีเสาค้ำจุนอาคาร แล้วทำไม การสร้างความดีเนี่ยถึงมีความไม่ประมาทเป็นแกนกลางในการรองรับนะฉะนั้นแสดงว่า ความไม่ประมาทนั้นเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งในทางพระพุทธศาสนาและก็ในการดำรงชีวิตนะครับ <coughs> มาดูความหมายกันก่อนนะ ความไม่ประมาทคืออะไร ความไม่ประมาทคืออะไร ความไม่ประมาทคือการมีสติกำกับตัวอยู่เสมอ ไม่ว่าจะคิดพูดทำสิ่งใดๆ ไม่ยอมถลำลงไปในทางที่เสื่อม นะและไม่ยอมพลาดโอกาสในการทำความดี ตระหนักถึงสิ่งที่ดี ถึงสิ่งที่จะทำ ตระหนักถึงกรรมที่ต้องเว้น ใส่ใจสำนึกอยู่เสมอในหน้าที่ของตนไม่ปล่อยปละละเลย กระทำอย่างจริงจังและดำเนินลุดหน้าตลอดเวลา ฉะนั้นความไม่ประมาทเป็นคุณธรรมที่สำคัญอย่างยิ่ง กล่าวได้ว่าคำสอนในพระพุทธศาสนาทั้งหมดเลยนะ เมื่อสรุปแล้วก็คือคำสอน ให้เราไม่ประมาท ดังจะเห็นในปัจฉิมโอวาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงตรัสไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราจะเตือนเธอทั้งหลาย สังขารทั้งหลายเป็นของไม่เที่ยง มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เธอทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิดนะ นี่อยู่ในมหาปรินิพพานสูตรนะ เป็นปัจฉิมโอวาท นะคือโอวาทก่อนที่พระองค์จะดับขันธปรินิพพานนั่นเอง ฉะนั้นความไม่ประมาทในธรรมจึงหมายถึงอะไรธรรมในที่นี้ก็คือคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าเราแปลเอาความ นะท่านแปลเหตุหมายถึงต้นเหตุ นะข้อธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกข้อเลย ถ้าดูให้ดีแล้วล้วนเป็นคำบอกเหตุทั้งสิ้นนะบอกว่าถ้าทำเหตุอย่างนี้ แล้วจะเกิดผลอย่างนี้ และไม่บอกว่าผลอย่างนี้ นะเกิดมาจากเหตุอย่างนั้นเช่น หรือไม่ก็บอกว่าผลอย่างนี้เกิดมาจากเหตุอย่างนั้นเป็นต้นนะครับ เช่นความขยันหมั่นเพียรเนี่ยเป็นเหตุ ให้เกิดความเจริญ ความเกียจคร้านก็เป็นเหตุให้เกิดความเสื่อม ดังนั้นไม่ประมาทในธรรมจึงหมายถึงไม่ประมาทในเหตุ ให้มีสติรอบคอบตั้งใจทำเหตุ ที่ดีอย่างเต็มที่เพื่อให้เกิดผลดีตามมานั่นเอง นะครับ นะก็คือธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย นะเป็นการบอกว่าให้ประกอบเหตุ นะครับแล้วจะเกิดผลแบบนี้ นะแล้วจะเกิดผลแบบนี้เพราะว่าประกอบเหตุแบบนี้เป็นต้นนะครับ นะฉะนั้นการไม่ประมาทในธรรมก็คือไม่ประมาทในเหตุที่จะประกอบขึ้นนะครับ คราวนี้เรามาดูพวกที่ มีลักษณะที่ยังเป็นผู้ที่ประมาทอยู่ นะเราลองมาดูซิว่า เราเป็นอยู่ในกลุ่มพวกไหนหรือเปล่านะที่ขึ้นชื่อได้ว่ายังเป็นผู้ประมาทอยู่ พวกที่หนึ่งเรียกว่า กุสีตะ คือพวกที่ไม่ทำเหตุดีแต่จะเอาผลดี อันนี้น่าจะเจอเยอะเนาะ คือเป็นพวกที่ขี้เกียจเกียจคร้านนั่นเองเช่นเวลาตั้งใจเรียนเนี่ย ก็ไม่ตั้งใจเรียนแต่ว่าอยากที่จะสอบได้ งานการไม่ทำ นะแต่ความดีความชอบจะเอา ไม่ทำประโยชน์แก่ใครแต่อยากได้ให้คนทั้งหลายนิยมชมชอบ ไม่ทำทานรักษาศีลไม่เจริญภาวนาแต่อยากไปสวรรค์ไปนิพพานเป็นต้น ประเภทแรกคือไม่อยากทำแต่จะเอาผลดี อันนี้ประเภทที่หนึ่งที่เรียกว่ายังเป็นผู้ประมาทอยู่ ประเภทที่สองเรียกว่าทุจริตะคือ พวกทำเหตุเสียแต่จะเอาผลดี นะ เป็นพวกที่ชอบทำอะไรตามอำเภอใจแต่อยากได้ผลดีนะ เช่นทำงานเหลวไหลเสียหายแต่พอถึงเวลาพิจารณาผลงานก็อยากได้เงินเดือนเพิ่ม ปากเสียเที่ยวด่าชาวบ้านไปทั่วแต่ก็อยากให้มีคนรักอันนี้คือประกอบเหตุนะ แต่ประกอบเหตุที่เสียหาย ประกอบเหตุที่ไม่ดีแต่ว่าจะเอาผลดี นี่อันนี้ก็เรียกว่าเป็นผู้ประมาทอยู่ เป็นพวกทุจริตะ ประเภทที่สามพวกสิทิละ พวกสิทธิละคือพวกที่ทำเหตุดีเล็กน้อยแต่จะเอาผลดีมากๆนะเป็นพวกค้ากำไรเกินควรเช่น จุดธูป3ดอกบูชาพระแต่จะเอาสวรรค์นิพพาน มีนางฟ้าเทวดาคอยรับใช้เป็นหลักเป็นหมื่นเป็นแสนอ่านหนังสือ1ชั่วโมงแต่จะเอา ให้สอบได้ที่1ในชั้นนะหรือว่าเลี้ยงข้าวเพื่อน1จานแต่จะให้เขาจงรักภักดีไปจนตายนะอันนี้คือประเภทที่ทำน้อยแต่จะเอาผลมาก นะก็ถือว่ายังเป็นผู้ที่ประมาทอยู่ ฉะนั้นรวมความแล้วผู้ที่ยังประมาทอยู่มี3จำพวกคือ 1. พวกที่ไม่ทำเหตุดีแต่จะเอาผลดี ผู้ทำเหตุเสียแต่จะเอาผลดีและผู้ทำเหตุเพียงเล็กน้อยแต่จะเอาผลมาก ส่วนผู้ที่ไม่ประมาทในธรรมมีคุณสมบัติตรงกันข้าม3จำพวกดังที่กล่าวมาคือจะต้องเป็นคนไม่ดูเบาในการทำเหตุที่ดี และทำแต่เหตุที่ดีทำให้เต็มที่และทำให้สมกับผลที่จะเกิดขึ้น ผู้ที่ไม่ประมาททุกคนจะต้องมีสติอยู่เสมอ อันนี้เป็นเครื่องชี้วัดอย่างหนึ่งนะ การมีสตินะก็เป็นการที่ทำให้เราเป็นผู้ที่ไม่ประมาทฉะนั้นคนไม่ประมาทคนที่ประมาทอยู่เนืองๆเนี่ยเขาจะขาดสติ นะคราวนี้มาดูในรายละเอียดที่ว่าสติคืออะไรนะ สติคือความระลึกนึกได้ถึงความผิดชอบชั่วดี เป็นสิ่งที่กระตุ้นเตือนให้คิดพูดทำในสิ่งที่ถูกต้องทำให้เราไม่ลืมตัว ไม่เผลอตัวใช้ปัญญาพิจารณาใคร่ครวญสิ่งต่างๆได้ คือธรรมชาติของจิตเนี่ยจะมีการนึกคิดอยู่ตลอดเวลาการนึกคิดนี้ถ้าไม่มีสติกำกับก็จะกลายเป็นความคิดที่ฟุ้งซ่าน ไปตามอารมณ์ต่างๆใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเรามีสติกำกับแล้วจะทำให้ไม่เผลอสติควบคุมความนึกคิดได้ ไม่ปล่อยใจให้เลื่อนลอยไม่ปล่อยไปตามอารมณ์ สิ่งหรือตามสิ่งที่เข้ามากระทบนะครับ เอามาดูหน้าที่ของสตินะมาดูหน้าที่ของสติบ้าง หน้าที่ของสติเนี่ยมีอยู่6ประการด้วยกัน ประการที่1สติเป็นเครื่องทำให้เกิดความระมัดระวังตัว ป้องกันภัยที่จะมาถึงตัว นะคือสติเนี่ย มันจะทำให้เรามีความระแวงนะระมัดระวังป้องกันภัยที่จะมา ในอนาคตนะครับ นะเป็นความระมัดระวังตัว ความระแวงหมายถึงอะไรหมายถึงนะ ความเกรงกลัวล่วงหน้าว่าจะมีความเสียหายอันใดเกิดขึ้น เช่นคนขับรถขณะฝนตกถนนลื่นก็ระแวงว่ารถจะพลิกคว่ำ ระแวงว่ารถคันอื่นจะสวนกลับมาในระยะกระชั้นชิดนะส่วนความระวังก็คือการป้องกันไม่ให้ภัยชนิดนั้นเกิดขึ้นเช่นลดความเร็วตั้งใจขับให้มากขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ คือมันจะเกิดความระแวงความกลัวก่อนแล้วก็กลายเป็นความระมัดระวังตัวเพื่อป้องกันไม่ให้เหตุที่ไม่ควรเกิดขึ้นนะครับ นะอันนี้เป็นหน้าที่ของสติอย่างที่หนึ่งคือทำให้เกิดความระมัดระวังตัว ประการที่สองสติเป็นเครื่องยับยั้งเตือนไม่ให้ตกไปในทางเสื่อม นะไม่ให้มัวเมาลุ่มหลง หรือ นะไม่ให้เพลิดเพลินไปในสิ่งที่เป็นทุกข์หรือเป็นโทษต่อตนเองเช่น เพื่อนชวนไปดื่มเหล้าก็มีสติยับยั้ง ไว้ว่าอย่าไป เพราะมันเป็นโทษกับตัวเองนะพอมีสติมันก็ยับยั้งชั่งใจได้ ไม่ให้เราประกอบกรรมชั่วนั่นเอง ประการที่3สติเป็นเครื่องกระตุ้นเตือนให้ขวนขวายในการสร้างความดี นะไม่แช่เชือนหยุดอยู่กับที่ไม่ทอดทุระไม่เกียจคร้านป้องกันโรคนะโรคอะไรนอนบิดติดเสื่อ การงานเบื่อทำไม่ไหวข้าวปลากินได้อร่อยดี <laughs> คือเป็นเครื่องเตือนนะให้เรามีความกระตือรือร้นในการขวนขวายทำความดี นะถ้าเกิดเราไม่มีสติมันก็แช่เชือนนะเหมือนแบบใช้ชีวิตไปวันๆเรื่อยเปื่อยระเหยลอยลมอะไรเงี้ยนะ อันนั้นคือแปลว่าขาดสติแหละนะฟุ้งซ่านแหละนะครับ หน้าที่ของสติข้อที่4คือสติเป็นเครื่องเร่งเร้าให้มีความขมักเขม้นคือ เมื่อเตือนตัวเองให้ทำความดีแล้วก็ทำอย่างเอาจริงเอาจังไม่อึดอัดยืดยาดไม่ทำไปเรื่อยๆเปื่อยๆเฉยๆนั่นเองนะอันนี้ชัดเจน ข้อที่5สติเป็นเครื่องทำให้เกิดความสำนึกในหน้าที่ของตน ตระหนักถึงสิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำตระหนักถึงสิ่งที่ทำไปแล้วและยังไม่ได้ทำและข้อที่6ก็คือสติเป็นเครื่องทำให้เกิดความละเอียดรอบคอบในการทำงาน ไม่สะเพร่าไม่ชะล่าใจในสิ่งนั้นๆเป็นสิ่งเล็กน้อยว่าไม่เป็นไร นี่ อันนี้คือหน้าที่ของสติทั้ง6ประการจะเห็นว่ามันมีความสำคัญมากในการดำรงชีวิตของเรานะครับทั้งข้อที่1คือทำให้เราระมัดระวังตัวทำให้ยับยั้งชั่งใจไปในทางที่เสื่อม กระตุ้นเตือนในการทำความดีเร่งเร้าให้มีความขมักเขม้นกระตือรือร้นทำให้สำนึกตนในหน้าที่ทำให้ มีสตินะ เป็นเครื่องทำให้เกิดความละเอียดรอบคอบในการทำงาน นะครับ แล้วก็ยับยั้งชั่งใจไม่ตกไปในทางเสื่อมนี่นะครับเนี่ยเห็นไหมจะเห็นว่า หน้าที่ของสติเนี่ยโอ้มีหลายประการเลยฉะนั้นสติจึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งเลย นะในคำสอนทางพระพุทธศาสนาเนี่ยแล้วก็ในการดำรงชีวิตของเราทุกๆคนถ้าไม่มีสติแล้วจบเลยนะ ไม่ต้องพูดถึงหลักธรรมไม่ต้องพูดถึงการใช้ชีวิตเลยมันจบแหละ นั้นความไม่ประมาทก็ต้องมีสติเป็นเครื่องรับรู้กำกับอยู่เสมอนะครับ คราวนี้เพื่อให้เข้าใจชัดยิ่งขึ้นนะเขามีการอุปมาอุปไมยเกี่ยวกับสตินะครับบอกว่าสติเนี่ย เหมือนกับเสาหลัก เพราะปักแน่นในอารมณ์ คือคนที่มีสติ เมื่อจะไตร่ตรองคิดเรื่องใด ก็จะปักใจแน่น คิดไตร่ตรองเรื่องนั้นอย่างละเอียดถี่ถ้วน ไม่คิดฟุ้งซ่านไปเรื่องอื่น คิดไตร่ตรองจนเข้าใจแจ่มแจ้งทะลุปุโปร่ง ท่านจึงเปรียบสติเหมือนเสาหลัก ประการต่อมาสติเหมือนกับนายประตู เพราะจะทำหน้าที่เหมือนนายประตูคอยเฝ้าดูสิ่งต่างๆที่จะเข้ามากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกาย ตลอดจนเฝ้าดูถึงอารมณ์ที่ใจของเราคิดถ้าสิ่งใดเกิดขึ้นสติก็จะใคร่ครวญทันทีว่า ควรปล่อยให้ผ่านไปหรือไม่หรือควรให้หยุดไว้ปรับปรุงแก้ไขให้ดีเสียก่อน ประการต่อมาสติเหมือนกับขุนคลัง เพราะคอยตรวจตราอยู่เสมอว่าของที่ได้เข้ามาและของที่ใช้ออกไปมีเท่าไหร่ งบบุญงบบาปเป็นอย่างไรตรวจตราดูอย่างละเอียดถี่ถ้วนไม่ยอมให้ตัวเองเป็นหนี้ของบาป และประการสุดท้ายคือสติเหมือนกับหางเสือ เพราะจะเป็นตัวควบคุมเส้นทางในการดำเนินชีวิตของเราให้มุ่งตรงไปสู่ความสำเร็จตามเป้าหมายที่เราวางเอาไว้ไม่หลงไปทำในสิ่งที่ไม่ควรเหมือนคอยระมัดระวังไม่ให้เรือไปเกยตื้นนั่นเอง นี่คือการอุปมาอุปไมย ของคำว่าสตินะครับ คราวนี้มาดูต่อว่า สติมีประโยชน์อย่างไร นะเมื่อกี้หน้าที่นะครับอันนี้มาดูประโยชน์บ้างนะครับ ประโยชน์ของสติ 1. ควบคุมรักษาสภาพจิตให้อยู่ในสภาวะที่เราต้องการ โดยการตรวจตราความคิดเลือกรับสิ่งที่ต้องการไว้ กันสิ่งที่ไม่ต้องการออกไปนะตรึงกระแสความคิดให้เข้าที่ทำให้จิตของเราเนี่ยเป็นสมาธิได้ง่ายนะเช่น จะดูหนังสือก็สนใจติดตามไปตลอดไม่ฟุ้งซ่านไม่คิดเรื่องอื่น จะทำใจให้เป็นสมาธิก็จะหยุดนิ่งสงบตั้งมั่นละเอียดอ่อนไปตามลำดับ ไม่ฟุ้งซ่านไม่วอกแวกเพราะฉะนั้นที่ใดมีสติที่นั่นก็มีสมาธิ ที่ใดมีสมาธิที่นั่นก็มีสตินั่นเอง ฉะนั้นประการต่อมาประโยชน์ของสติคือทำให้ร่างกายและจิตใจเนี่ยอยู่ในสภาพเป็นตัวของตัวเอง เห็นไหมถ้าคนไม่มีสติเนี่ย กายกับใจเราไม่เป็นตัวของตัวเองที่เราเห็น คนที่เขาเป็นคนสติไม่ดีใช่ไหมเนี่ยเป็นคนบ้าเป็นอะไรเงี้ย คือเขาไม่มีความเป็นตัวของตัวเองนั้นสติเนี่ยทำให้เราเป็นตัวของตัวเอง ไม่เป็นทาสของอารมณ์ต่างๆเช่นความโกรธเคืองความมัวเมาลุ่มหลง จึงเป็นเหตุให้โปร่งเบาผ่อนคลายเป็นสุขในสภาพของมันเอง พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งต่างๆจัดการกับสิ่งทั้งหลาย ที่เกิดขึ้นอย่างถูกต้องและก็เหมาะสมอันนี้สำคัญมากๆเลย ประการต่อมา สติทำให้ความคิดและการรับรู้ขยายวงกว้างออกไปโดยไม่มีที่สิ้นสุดนะเพราะเราไม่ถูกบีบบังคับด้วยกิเลสต่างๆทำให้ความคิดเป็นอิสระมีพลัง แต่มีสติคอยควบคุมเหมือนเรือที่มีหางเสือควบคุมอย่างดีย่อมสามารถแล่นตรงไปในทิศทางที่ต้องการได้โดยไม่วกวน ประโยชน์ของสติขั้นต่อมาคือทำให้เราพิจารณาสืบค้นด้วยปัญญาดำเนินไปได้อย่างเต็มที่ เพราะเรามีความคิดที่เป็นระเบียบมีใจซึ่งมีพลังที่เข้มแข็งจึงเป็นการเสริมสร้างปัญญาของเราเนี่ยให้บริบูรณ์ และประการสุดท้ายก็คือว่าชำระพฤติกรรมทุกอย่างทั้งกายวาจาใจของเราให้บริสุทธิ์ เพราะการมีสติจึงไม่เผลอไปเกลือกกลั้วกับบาปอกุศล ทำให้มีพฤติกรรมต่างๆเป็นไปด้วยปัญญาหรือประกอบเหตุที่บริสุทธิ์นั่นเอง นะครับนี่คือประโยชน์ของสติ คราวนี้มาดูซิว่าการฝึกสติให้เป็นคนไม่ประมาทเนี่ยทำอย่างไร นะเนี่ยเราจะเอาเข้ากันนะเมื่อกี้เราพูดถึงความไม่ประมาทและก็คนที่มีความประมาท แล้วเราก็พูดถึงสตินะทั้งหน้าที่ทั้งประโยชน์ของสตินะครับ คราวนี้เราจะมาฝึกสติให้เป็นคนไม่ประมาทจะต้องฝึกอย่างไรนะประการที่1มีสติระลึกถึงการละเว้นทุจริตทางกายวาจาใจอยู่เนืองๆมิให้ขาด จะไม่ทำความชั่วทำบาปอะไรเข้า นะ ก็มีสติระลึกได้ทันทีว่าสิ่งที่กำลังจะทำนั้นเป็นบาปหรือไม่ถ้าเป็นบาปเราก็ไม่ยอมทำเด็ดขาดนะครับ ประการที่สองมีสติระลึกถึงพฤติกรรมสุจริตทางกายวาจาใจอยู่เนืองๆมิให้ขาด คือจะทำอะไรก็มีสติระลึกได้เสมอว่าสิ่งที่กำลังจะทำนั้นเนี่ยเป็นบุญกุศลหรือไม่ถ้าเป็นบุญกุศลก็ลงมือทำอย่างเต็มที่ ประการที่สามมีสติระลึกถึงความทุกข์ในอบายอยู่เนืองๆมิให้ขาด คือมีสติระลึกได้เสมอว่าการไปเกิดในอบายภูมิเนี่ยคือในสัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเนี่ยมีทุกข์มากเพียงไร เมื่อเราระลึกถึงความทุกข์นั้นได้ เราก็จะไม่ยอมทำความชั่วเพราะเกรงว่าจะต้องไปเกิดในอบายภูมินั่นเอง คือคิดถึงผลลัพธ์ที่เป็นผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นนะมีสติระลึกอยู่เนืองๆข้อที่4มีสติระลึกถึงความทุกข์อันเกิดจากการเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์ในวัฏสงสารอยู่เนืองๆมิให้ขาด นะครับคือมีสติระลึกได้ว่าเรายังต้องเวียนว่ายตายเกิดอย่างนี้ นะมีการเกิดแก่เจ็บตายเป็นทุกข์อยู่ร่ำไป จึงหาโอกาสในการปฏิบัติธรรมอย่างเต็มที่เพื่อให้เข้านิพพานให้เร็วที่สุดจะได้หมดทุกข์นะเมื่อระลึกอย่างนี้อยู่บ่อยๆก็ย่อมไม่หลงไปตามอารมณ์แห่งความหลงไม่กำหนัดในอารมณ์แห่งความกำหนัดไม่ขัดเคืองในอารมณ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความขัดเคืองได้ในที่สุด นะนึกถึงว่าโอ้โหมันต้องเวียนว่ายตายเกิดอย่างเงี้ยนะมันเป็นทุกข์อยู่ตลอดเวลายิ่งเราไปสร้างกรรมมันก็เป็นการต่ออายุที่เราจะต้องอยู่ในวัฏสงสารนี้ไปอีกยาวไกลเลยนั้นการหมดทุกข์จึงเป็นหนทางที่ดีกว่านะ และประการสุดท้ายคือมีสติระลึกถึงกรรมฐานภาวนาที่จะละโลภะโทสะโมหะให้ขาดจากสันดานอยู่เนืองๆมิให้ขาดนะครับคือมีสติระลึกได้เสมอว่าการที่เราจะทำความดีหรือทำชั่วนั้นขึ้นอยู่กับใจของเราเป็นสำคัญ ว่าใจของเราเข้มแข็งทรงพลังเอาชนะความทะเยอทะยานความอยากได้หรือไม่ และมีวิธีฝึกใจให้ดีที่สุดก็คือการฝึกทำสมาธินั่นเอง จึงต้องหาเวลาทำสมาธิภาวนาอย่างสม่ำเสมอ นะครับก็ต้องมีสติเตือนเราได้ตลอดเวลานะครับว่าการปฏิบัติธรรมนั้นคือช่องทางสำคัญ ที่ทำให้เราพ้นจากความทุกข์ได้นะครับ มาดู ในช่วงสุดท้ายนะครับมาดูซิว่า สิ่งที่เราไม่ควรประมาทอย่างยิ่งมีอะไรบ้างนะ มีอยู่ทั้งหมด7ประการนะเป็นความประมาท ที่เราไม่ควรประมาทอย่างยิ่งเลยนะครับในการดำรงชีวิตมีอะไรบ้าง นะดูซิว่า ลองสำรวจดูนะ เดี๋ยวหลวงพี่จะอ่าน7ข้อนี้ให้ฟังและลองสำรวจดูซิว่าเราเนี่ย ประมาทข้อไหนบ้างนะเพื่อเราจะได้สำรวจตัวเราเอง นะเราจะได้ไปทำความให้มีสติเนืองๆในเรื่องนั้นและจะได้ไม่ประมาทในการดำรงชีวิตนะครับ ประการที่1คือประมาทในเวลา คือมีสติเตือนตนอยู่เสมอว่าวันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่ อย่าหลงมัวเมาทำสิ่งที่ไร้สาระเช่นเล่นไพ่คุยโม้เรื่องแฟชั่นนะให้เร่งรีบทำหน้าที่ของตนแข่งกับเวลาเพราะเรามีเวลาน้อย เวลามันกลืนกินชีวิตเราไปแล้วเราไม่สามารถเรียกกลับคืนมาได้ อยากจะไปคิดว่าเรามีเวลามากอย่างเงี้ยนะ เวลามันมีนิดเดียวแหละนะไม่เกิน100 ปีก็ตายแล้วนะครับ ดังนั้นมีอะไรเราต้องรีบลงมือทำนะ2ไม่ประมาทในวัย มีสติเตือนอยู่เสมอว่าอย่าคิดว่ายังเป็นเด็กอยู่ นะยังวัยรุ่นอยู่นะ ยังหนุ่มยังสาวอยู่เราก็เลยเพลิดเพลิน นะใช้ชีวิตแบบ ไร้สาระไปวันๆนะ สิ่งนี้สำคัญมากนะหรือว่าคิดว่าเรายังแข็งแรงอยู่ยังไม่ต้องรีบทำความดีหรอกยังมีเวลาอีกมากนะไม่ได้นะ เราต้องไม่ประมาทในวัยนะครับนะ อย่าคิดว่าเราเป็นเด็กแล้ว เราตายไม่ได้นะ <laughs> นะเราก็จะเห็นใช่ไหมวัยไหนก็ตายได้เหมือนกันนะครับ มีความเท่าเทียมกันในเรื่องของความตาย นะความเจ็บความป่วยมีหมดนะครับ ประการต่อมาคือไม่ประมาทในความไม่มีโรค มีสติเตือนตนอยู่เสมอว่าอย่าคิดว่าโอ้เนี่ยยังแข็งแรงอยู่แล้วเราจะแข็งแรงแบบนี้ตลอดไปนะ ถ้ากรรมชั่วในอดีตตามมาทันนะก็อาจจะป่วยเป็นโรคไม่สบายเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะฉะนั้นในขณะที่สุขภาพยังแข็งแรงอยู่ก็ต้องรีบขวนขวายสร้างความดีให้เต็มที่ นะครับใช้ร่างกายของเราที่ยังแข็งแรงอยู่ใช้ทำความดี นะไม่ควรเอาร่างกายที่แข็งแรงไปผลาญ นะไปทำร้ายตัวเอง นะครับและจนมาถึงแบบร่างกายไม่แข็งแรงแล้วตอนนั้นจะมาขวนขวายทำความดีมันก็สายไปเสียแล้วนะครับมันไม่ทันเนาะ ฉะนั้นตอนนี้ใครยังไม่มีโรคภัยไข้เจ็บก็ต้องเร่งสร้างความดีและใครมีโรคภัยไข้เจ็บเริ่มมาเตือนแล้ว ก็ยิ่งต้องเร่งสร้างความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ประการต่อมาคือไม่ประมาทในชีวิตนะ คือมีสติเตือนตนอยู่เสมอว่าอย่าคิดว่าเรายังมีชีวิตอยู่สุขสบาย เรายังมีชีวิตอยู่อีกนานนะเพราะจริงๆแล้วเราอาจจะตายเมื่อไหร่ก็ได้ มัจจุราชเนี่ยไม่มีเครื่องหมายนำหน้า นะครับที่จะมาบ่งบอกล่วงหน้าว่าเราจะตายเมื่อไหร่ฉะนั้นจึงรีบขวนขวายในการทำความดีละเว้นความชั่วและทำจิตใจให้ผ่องใสในทุกรูปแบบทุกโอกาสนะครับ ประการต่อมาคือไม่ประมาทในการงาน เอ๊ะเกี่ยวอะไร คือมีสติเตือนตนอยู่เสมอว่าจะทำงานทุกอย่างที่มาถึงมือเนี่ยให้ดีที่สุด ทำอย่างทุ่มเทไม่ออมมือ ทำงานไม่ให้คั่งค้างไม่ท้อถอยไม่ผัดวันประกันพรุ่ง เนี่ยเห็นไหมแม้แต่เรื่องการงานถ้าเราผัดวันประกันพรุ่งวันนี้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำเดี๋ยวค่อยทำวันพรุ่งนี้อะไรเงี้ยนะ แสดงว่าเราประมาทในการงานแล้วนะครับเราไม่เร่งรีบทำสิ่งที่เราควรทำให้เต็มที่หรือทำก็ทำแบบ พอผ่านๆไปอะไรเงี้ยนะอันนี้ก็ถือว่าประมาทนะครับ ประการต่อมาคือไม่ประมาทในการศึกษานะคือมีสติเตือนตนอยู่เสมอว่าจะขวนขวายหาความรู้อย่างเต็มที่ อะไรที่ควรอ่านควรท่องก็รีบอ่านรีบท่องไม่แช่เฉือนตระหนักถึงคุณค่าของการศึกษาความสำคัญของความรู้ซึ่งจะเป็นกุญแจแก้ไขปัญหาของชีวิตนะ เนี่ยไม่ประมาทในการเรียนรู้ในการศึกษาอย่าคิดว่าเรารู้แล้วรู้เยอะแล้วรู้มากแล้วไม่ต้องเรียนรู้แล้วไม่ถูกต้องนะครับเราต้องเป็นคนรักที่จะเรียนรู้รักที่จะศึกษาตลอดเวลา นะเหมือนการฟังธรรมอย่างเงี้ยถ้าเราบอกว่าเราเคยฟังแล้วเนี่ย ก็ได้นะแต่ว่าเราทำได้แล้วหรือยัง ถ้ายังทำไม่ได้การฟังอีกมันก็ทำให้เราลุ่มลึกขึ้นเข้าใจมากขึ้นจะได้นำไปปฏิบัติได้ นะครับเพราะการฟังธรรมไม่ได้ฟังเพื่อให้เราจำได้ ไม่ได้ฟังเพื่อให้เรามี อะไรนะคือมีหลักธรรมในใจมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ฟังเพื่อให้เราสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันให้ได้เพราะการจำได้ไม่ช่วยอะไรนะครับแต่การทำได้ต่างหากช่วยให้ชีวิตของเราเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ และข้อสุดท้ายคือไม่ประมาทในการปฏิบัติธรรม มีสติเตือนตนอยู่เสมอว่าจะปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอไม่ย่อท้อโดยตั้งแต่เริ่มโดยเริ่มตั้งแต่บัดนี้ไม่ใช่รอให้แก่แล้วค่อยเข้าวัดฟังเทศน์ตอนที่หูตึงฟังไม่ถนัด จะมานั่งสมาธิก็ปวดเมื่อยนะครับ ขัดยอกไปหมดลุกก็โอยนั่งก็โอยเมื่อระลึกได้เช่นนี้ก็มีความเพียรในการใส่ใจในการปฏิบัติธรรม เพราะทราบดีว่าการปฏิบัติธรรมนั้นทำให้เกิดความสุขแก่ตนเองทั้งโลกนี้และก็โลกหน้า และเป็นวิธีการเดียวเท่านั้นที่ทำให้เราบรรลุเป้าหมายอันสูงสุดของชีวิตคือนิพพานนั่นเอง พุทธสุภาษิตส่งท้ายกล่าวไว้ว่าปมาโทมัจจุโนปทัง ความประมาทเป็นทางแห่งความตาย อัปปมาโทอมตังปะทังความไม่ประมาทเป็นทางอมตะ เวลาใด บัณฑิต กันความประมาทออกไปด้วยความไม่ประมาท เมื่อนั้นนับได้ว่าได้ขึ้นสู่ปราสาทคือปัญญา ไร้ความเศร้าโศกสามารถมองเห็นประชาชนผู้โง่เขลา ผู้ยังต้องเศร้าโศกอยู่ เสมือนคนที่ยืนอยู่บนยอดเขามองลงมาที่ฝูงชนที่ยืนอยู่บนพื้นดินฉะนั้น นะครับ ฉะนั้นนี่คือเนื้อหา ของบันไดขั้นที่ 21 คือการเป็นผู้ไม่ประมาทในธรรมนั่นเอง ฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าความไม่ประมาทในธรรมเนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญเป็นแกนกลางเป็นเสาหลักเป็นหางเสือที่สำคัญยิ่งต่อการดำรงชีวิตมากๆเลย นะหรือพูดได้ว่าความไม่ประมาทนั้น เป็นหลักสำคัญในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหมดก็ว่าได้ ทั้งหมดรวมแล้ว อยู่ที่ความไม่ประมาทนั่นเอง ทำยังไงให้เราไม่ประมาทก็คือการมีสติ ระลึกเนืองๆกับสิ่งต่างๆที่เรากำลังจะลงมือทำดังที่หลวงพี่ได้กล่าวมาทั้งหมดนี้ ก็หากท่านใดจำไม่ได้นะ อันนี้อาจจะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะหน่อย ก็ให้ทุกคนลองทบทวนฟัง ซ้ำๆดูสัก 2-3 รอบคิดว่าเราก็จะจำได้เราจะได้เห็นถึงประโยชน์ตระหนักถึงคุณค่าของสติ และความไม่ประมาทมากขึ้น ถ้าเราทำอย่างนี้ได้เนืองๆทุกวันตลอดเวลาเนี่ย ไม่ต้องห่วงเลยหลวงพี่เชื่อมั่นว่าทุกคนจะสามารถเข้าถึงความสุขความสำเร็จได้ทุกวันตลอดเวลาเดี๋ยวนี้ตอนนี้ขณะนี้ไม่จำเป็นต้องรอพรุ่งนี้ไม่จำเป็นต้องรอสักวันหนึ่งเราจะมีความสุขสักวันหนึ่งเราจะประสบความสำเร็จไม่ต้องรอวันนั้น การปฏิบัติธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำแล้วธรรมนั้นก็เกิดขึ้นในใจของเราความสุขมันก็เกิดขึ้นทันทีในใจของเรานะครับ หลวงพี่ก็คงฝากไว้เพียงเท่านี้ในมงคลข้อที่ 21 คือการไม่ประมาทในธรรมนะครับก็พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดิม 6:30 น.ถึงเวลา 7:00 น.โดยประมาณกับรายการเข้าพรรษาเข้าถึงธรรมบันได 38 ขั้นสู่ความสำเร็จ กับหลวงพี่พระมหาคมเพชรธรรมวชิโรกับเพจ PKP วชิรธรรมและก็สามารถติดตามย้อนหลัง ได้อีกหนึ่งช่องทางก็คือทาง YouTube PKP วชิรธรรมเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ เวลาหมดเวลาก็ฝากทุกท่านไว้เพียงเท่านี้ขอความสุขความเจริญในพระสัทธรรม ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงมีแด่ญาติโยมท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนทุกประการเทอญเจริญพร